สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปตะลุย stage หลักระดับยากกันนะครับ โซนใหม่เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ กับด่านน้ำตกสายรุ้งนะครับเดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำข้อมูลตัวศัตรูนะครับว่ามันจะมี skill อะไรบ้างนะครับ ความโหดมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โซนที่ 2 เปิดแล้วนะครับ ก็จะเป็น 25-48 นะครับ เล่นได้วันละ 6 ด่านเท่านั้นนะวันนี้มาเล่นกันนะครับ ด่าน 25-30 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยากเย็นสักแค่ไหนนะครับ ด่านแรกๆผมว่ามันยังไม่ยากหรอกนะครับ ป้อมมันน่าจะยังอ่อนๆอยู่นะ น่าจะยังแบบว่าเล่นแบบตายอัดป้อมก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะครับ ด้วยทีมทางยื้อดูก่อนนะครับ ตัวชนหลักผมใช้เป็นเมลิโอดัสนะครับจระเข้นะครับใช้ buff ตีพื้นที่นะครับ แล้วก็ชิโนบุนะครับเอาไว้เป็นตัว buff cri หนักเอาแบบดันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ cri ป้อมแตกไปเลยนะครับ ตัว reset นะครับใช้เป็นอริสติกิถ้าเกิดใครเปิดได้เบลตัวใหม่นะครับ ก็ใช้เป็นตัว reset ได้เช่นเดียวกันนะ เต็มนะครับเอาไว้เปลี่ยนร่างนะครับเป็นทางป่วนผมเน้นทางป่วนค่อนข้างจะเยอะนะ บราวตัวตลกเปลี่ยนร่างนะครับดาวินชีก๊อปปี้นะครับถ้ามือถือไม่ lag นะใช้ดาวินชีนะครับจะดีมากตัวนี้ก็มี skill ครบเครื่องนะครับ skill ใบมีอะไรต่างๆนะครับทนายก็เอาไว้ stun ครับตัวนี้ครับเป็นตัวทีเด็ดเราจะพกเอามาไว้ก่อนนะเดี๋ยวช่วงแรกๆจะยังไม่ใช้เพื่อน เพราะคิดว่าป้อมมันน่าจะ อ่อนๆอยู่นะครับมาลองเล่นกันที่ ด่าน 25 ดูนะครับใครที่ขาดตัวกาชานะครับก็ เข้ามาลองเล่นเลยนะครับ step ด่านก่อนๆครับผมก็ทำคลิปไปให้ดูเยอะแล้วนะลองเล่นกันดูก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นไม่ผ่านนะส่วนน้องๆที่สร้าง ID ใหม่ๆเนี่ยมันต้องเล่นผ่านโหมดปกติก่อนนะครับ444 ด่านนะถึงจะมาเล่นใน ระดับยากได้นะครับ ศัตรู เหมือนจะเป็นหน้าใหม่นะ หน้าใหม่จากโซนเก่านะครับก็จะเป็นตัว โอ้โหจะเรียกชื่ออะไรเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลเลยนะ น่าจะเป็นความสามารถเหมือนเดิมแหละผมว่าน่าจะเหมือนเดิมนะก็คือหนืดนะครับ หนืดปล่อยตัว มีหนืดปล่อยตัวนะครับอัตราแรกนี่เต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นหนืดปล่อยตัวอย่างเดียวนะครับซึ่งตาม step ที่บอกว่า ถ้าเราฆ่ามันไม่ได้เลยนะครับโอ้โหปล่อยตัวยากอย่างแน่นอนนะคือแร่มีเพียบครับแต่ปล่อยตัวไม่ได้ นี่แหละคือ combo ทางหนืดเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นหนืดปล่อยตัวนะถ้าเราเล่นใน PVP เนี่ยมันจะโหดมากแน่ๆนะครับ แต่ว่านี่ครับผมเน้นทางป่วนเยอะเลยนะครับ ก็เอาชนะได้ไม่ยากนะแต่ว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยครับเดี๋ยวผมลองพัดดูแล้วกันนะ มันต้องติดความสามารถอะไรหรือเปล่าทำไมดูไม่ติดเลยครับโอเคแบบนี้ก็ป้อมแตกแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวผมมีตัว buff ตีพื้นที่นะครับกับ buff crit หนักนะ นี่ป้อมก็จะค่อยๆลดไปนะครับโอเคโซนแรกยังง่ายได้อยู่ครับด่านที่1นะครับ ยังถือว่า ยังไม่ได้มีความโหดอะไรมากนักแต่มือถือนะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่า ถ้าจะเล่นทางก๊อปปี้เนี่ยมือถือต้องไหวสักนิดนึงของผมออกอาการแหลกนิดๆแล้วนะ โอเครับมา1ตัวนะครับ แล้วก็รูนศักยภาพด่านแรกยังดูไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับเป็นด่านแคบด้วยนะด่านแคบก็จะดีอย่างหนึ่งคือเราจะเล่นหย่อนเพื่อนอัดป้อมได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะลอง พกเพื่อนสนิทนะครับ ที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ ยังเป็นด่านแคบอยู่ครับเดี๋ยวผมจะลองหย่อนเพื่อนดูแล้วกันนะเดี๋ยวให้ summon นกออกมาก่อนนะครับ step การใช้ summon นกนะครับก็ มีคลิปเยอะนะครับ ให้นกโผล่มานะครับมีนกโผล่มาแล้วครับหย่อนไปเลยครับ เจสสิก้าโตบินแล้วก็ซากุระ เอาแบบนี้อาจจะตีป้อมไม่โดนยกเว้นว่าโยนทะลุป้อมนะถ้าโยนทะลุป้อมนี่ตีโดนป้อมแตกทันทีนะครับ ตัวบินยังตีป้อมไม่ได้ครับเหมือนเดิมครับ ตัวตีป้อมนี่ตีได้แค่ใน PVP นะครับแล้วก็ stage วิ่งเท่านั้นนะนี่ครับหลักการหย่อนเพื่อน หย่อนเพื่อนนะครับถ้าเป็นตัว buff ตีพื้นที่นะครับกับตัว buff crit หนักนะครับป้อมก็จะแตกอย่างรวดเร็วแน่ๆล่ะอันนี้คือเห็นเลยนะครับว่าขนาดใช้แค่ซากุระกับนกจิกนะครับ นี่ใช้นกจิกนี่ป้อมก็เลือดลดอยู่เหมือนกันนะ อ่ะสองด่านแรกยังถือว่าไม่ยากเลยต้องใช้คำว่าไม่ยากเลยเพราะว่าเหมือนศัตรูจะเป็นลูกน้องกิ๊กก๊อกอยู่เหมือนเดิมนะ เป็นเจ้าตัวสามตานะครับกับตัวคลานนะ อ่ะน่าจะเป็นตัวทากนะครับทากสามตานะครับ อ่ะโอเคสองด่านแรกผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าก๊อปปี้กระจุยมากโอ้โหระวังนะเพราะว่าศัตรูเนี่ย มันเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะครับการก๊อปปี้มันจะแบบเยอะมาก แต่ถ้าเกิดแบบมือถือไหวเนี่ยก็แนะนำเบื้องต้นนะให้ปิด ทั้ง BGM แล้วก็ Effect มีผลนะครับบางคนถามว่า BGM มีผลไหมมีผลนะครับเพราะว่าBGM ก็คือ Background Music เนี่ยมันก็จะมีอาการกินแรมอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ Effect นี่จะเป็นหลักนะ อ่ะมารอกันต่อครับ เพราะว่ามันก็มีตั๋วหลายใบอยู่เหมือนกันนะ ยังเป็นด่านแคบอยู่ครับฉะนั้นก็ไม่ยากเย็นมากนัก เดี๋ยวเราเช็คก่อนครับ summon นกม่วงออกมาผมเรียกนกม่วงเพราะว่าร่าง hyper นกมันเป็นสีม่วงนะ summon นกออกมาครับโอเคนี่ครับกดอมตะ save นะครับ แชมเปญตัวบินนะครับแล้วก็ โดรอนโจนะครับไม่ใช่ตัวอัดป้อมอีกแล้วแต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนเป็นตัวอัดป้อมก็ สบายๆนะครับ อันนี้หลักผมไม่ค่อยจะมีเพื่อนด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับ แบบนี้ก็ยังถือว่าสบายๆอยู่นะครับ ลองพัดดูครับว่านี่ติดไอพวกนี้นี่ก็ติดความสามารถนะครับเป็นต่อต้านไอเทมนะครับต่อต้านพายุบ้างนะครับต่อต้านน้ำแข็งบ้างนะครับก็ น่าจะหมดอะคือผมว่ามันน่าจะไปยากในโซนหลังๆนะครับที่น่าจะเจอศัตรูที่แบบแข็งแกร่งขึ้นนะครับ skill โหดมากขึ้นนะ โอเค3ด่านครับ ไม่ยากเย็นเลย สำหรับคนต้องเน้นย้ำด้วยนะว่าสำหรับคนที่พอจะมีตัวดีๆอยู่บ้างนะถ้าไม่มีก็คงต้องเล่นหย่อนเพื่อนอัดป้อมนะครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยป้อมยังดู อ่อนๆอยู่นะครับ อ่ะ3ด่านผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่มีปัญหาครับก็รับตั๋วไปอีกนะครับ รวมถึงกบดำอัลตร้าด้วยนะ ก็มาเก็บกันในนี้เลยนะครับ ด่านต่อไปนะครับเอาเดี๋ยวผมขอพก เพื่อนดูหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เพื่อนนะครับโอเคพี่หมีบราวน์นะครับตัดตัว buff ตีพื้นที่นะครับเป็นเมกาแมนนะครับ มิริมเป็นตัว buff crit หนักนะครับกิริวเอาแบบนี้ได้เลย โอเคขอลองใช้พี่หมีบราวน์นะครับมา ช่วยเล่นในด่านนี้นะครับด่านค่อนข้างจะ ยาวแล้วนะครับ โอเคด่านยาว summon นกม่วงไปถึงไหม ด่านดูยังไม่ยากครับดูยังไม่ยากสักเท่าไหร่ summon นกม่วง ไปไม่ถึงครับไปไม่ถึงนะครับ โอเคถ้าไปไม่ถึงก็คงต้องพึ่งทีมตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเริ่มเกมมาคือหลักการเนี่ยจริงๆต้องเริ่มเกมมาแล้วกดพายุและน้ำแข็งนะสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นแบบอัดป้อมจัดๆนะครับต้องทำเลยครับไม่งั้นเนี่ยพอศัตรูออกมาเยอะเนี่ยมันติดความสามารถแน่นอนนะเพราะว่ามันออกมาเยอะนะครับคือมันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งอะ ที่ติดนะครับ ด่านที่4ก็ถือว่ายังไม่ยากนะสำหรับทีมของผมนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเน้นทางป่วนเยอะมากแล้วก็ก๊อปปี้เพียบเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีเบาจะน้อยใจนะครับหย่อนไปอัดป้อมสักนิดหนึ่ง เมกาแมนต้อง buff ตีพื้นที่ก่อนนะครับเมกาแมนครับ buff หน่อยครับถ้าเพื่อนลงมาแล้วเพื่อนตีธรรมดาอย่างเดียวนี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อาจากนั้นนะครับโครงการนะครับจัดทีมอัดป้อมนะครับคือจะใช้ตัวแคลริสก็ได้นะครับเพราะว่าผมทดสอบดูแล้วแคลริสนี่ก็ช่วยได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดมันสลับฝั่งนะครับศัตรูไปตีป้อมตัวเองเนี่ย รวมกับตัวต้องใช้รวมกับตัว buff ตีพื้นที่นะครับแล้วก็ buff crit เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีคือช่วยกันตีป้อมให้แตกนะครับเพราะบางทีแคลริสสลับอย่างเดียวเนี่ยป้อมอาจจะยังไม่แตกก็ได้นะ อันนี้คือกรณีที่ใช้เพื่อนนะแต่ถ้าเกิดเรามีแคลริสเองก็สบายหายห่วงนะครับค่อนข้างเป็นตัวที่ใช้งานค่อนข้างจะง่ายอยู่เหมือนกันนะ โอเค4ด่านผ่านไปนะครับถือว่า ยังง่ายดายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเพื่อนนะครับตัวที่ ลองเป็นเพื่อนโหดแล้วกันนะไม่ใช่เพื่อนอัดป้อมนะครับ โอเคลองใช้เพื่อนโหดดูนะครับ ระดับด่านที่5นะครับด่านที่5เป็นด่าน29นะครับก็ยังเป็น ด่านป้อมสั้นนะครับเมื่อกี้เหมือนจะเป็นแค่28ด่านเดียวนะที่จะเป็นด่านยาวนะครับ ก็โซนแรกไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าด่านมันถือว่าค่อนข้างจะ แคบๆนะครับเรายังเล่นแบบ สไตล์หย่อนเพื่อนไปอัดป้อมยังได้อยู่นะ เดี๋ยวดูแล้วกันนะผมจะยังไม่รีบประมาทนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าพวกตัว คือตัวศัตรูที่มันเก่งขึ้นน่ะมันจะเริ่มโผล่ออกมานะครับในด่านที่สูงขึ้น ซึ่งแม้ว่า ตัวศัตรูมันดูหน้าตาจะกิ๊กก๊อกนะครับแต่ถ้าเกิดตัวเกมปรับให้มันเป็นตัวโหดเนี่ยมันก็โหดได้อยู่นะ อันนี้นกจิกครับ นี่ครับใช้นกจิกจิกป้อมนะครับ นี่ครับนี่ครับใช้นกไปหลายๆตัวนะครับก็จิกป้อมลดไปเรื่อยๆโอเค5ด่านนะครับ ป้อมถือว่ามี เลือดน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ย สบายๆเลยนะครับใครที่เปิดกาชาไปแล้วเนี่ย ตั๋วหมดนะครับมารับตั๋วจากในนี้ได้นะ อาจจะส่วนน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่ง เพราะว่าต้องผ่านนะครับโซนปกติก่อนนะ444ด่าน โอเคเรียบร้อยครับ5ด่านผ่านไป ถือว่าตัวก๊อปปี้เนี่ยโอ้โหมันก๊อปปี้ศัตรูมาเยอะนะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ โอเคด่านสุดท้ายเอามาลองดูกันครับ ก็จะลองเรียกเพื่อนหย่อนมาอัดป้อมดูนะครับ ฮิมิโอ้โห มีตัว buff ตีพื้นที่2ตัวนะครับแต่ยังไม่เอาเราจะเล่นดูว่าถ้าเกิดเราหย่อนเพื่อนไปแบบ เจ๋งๆนะครับแล้วก็ ตีแบบตีป้อมแตกในทีเดียวเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับป้อมจะแตกบ้างไหม อ่ะลองทีมิดูนะครับมี ริมุรุนะครับริมุรุก็เป็นตัว buff ตีพื้นที่นะครับใช้จระเข้ก็ได้เช่นเดียวกันนะยังเป็นด่านแคบอยู่ครับ ด่านนี้จะมีบอสออกมาไหมนะครับนกม่วงออกมาแล้วเราหย่อนเลยครับ แต่ออกมาเป็นโอ้โหเป็นเคนครับเป็นโยมินะครับแล้วก็ โดรอนโจนะครับ เฮ้ยแต่มันก็ ไม่ใช่เป็นตัวนกจิกป้อมนะ เลือดป้อมลดนะครับเพราะว่านกจิก อ่ะ6ด่านแรกสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าถือว่าค่อนข้างจะยัง เฮ้ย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 มันทะลวงมาแล้วครับ มันทะลวงมาแล้วนะครับ ด่าน6ก็ถือว่ามีความยากเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดตัว ไม่ดีเนี่ยอาจจะแย่ได้อยู่นะอันนี้ถือว่าโอเคครับถือว่าผมน่าจะยัง ผ่านได้นะครับ นี่แล้วก็ยันเอาไว้ยันไว้ก่อนยันก๊อปปี้สตันเปลี่ยนร่างนะครับตัวป่วนนี้แบบยุบยับเลยทีเดียว แล้วก็อาศัยนะครับ นกไดโนเสาร์นะครับบินไปจิกป้อมไดโนเสาร์นก หายไปหมดแล้วนะ ตายหมดแล้วครับ ริมูรุเพื่อนมาช่วยนะครับ stun เปลี่ยนร่างครับก๊อปปี้นะครับโอ้โหเป็นทางป่วนที่แบบว่า โหดมาก โอเคโซนแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้ดูดีกว่านะครับว่า เดี๋ยวมันจะมีศัตรูเนี่ยตัวโหดๆเนี่ยมันไปโผล่อยู่ที่โซนไหนบ้างเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายนะคือเผลอแป๊บเดียวเนี่ยมันก็เจาะทะลวงเข้ามาได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย คือทีมผมนะครับมีตัว buff อมตะตัวเดียวนะครับ ไม่มีสิชิโนบุ buff อมตะไหมผมจำไม่ได้แล้ว ชิโนบุ buff ตีพื้นที่ไม่มีตัวอมตะเลยทีมผม แต่ก็เล่นได้ คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้ตัวอมตะเพราะว่าถ้าเจอศัตรูโหดๆเนี่ยมันยิงทะลุอมตะนะคือไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มันยิงทะลุเราแน่นอนนะคือ buff อมตะเราอาจจะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าโซนก่อนนี่แบบชัดเจนมากนะ ยื้อลำบากเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยผ่านได้ครับ โอ้แต่ทีมต้องแบบ โหดสักนิดหนึ่งนะ ใครไม่ผ่านก็เล่นสไตล์อัดป้อมนะครับโดยใช้ อาจจะใช้ตัวคิงคิงก็ได้นะครับ ตัวของ อะไรอะแคลริสนี่พอเพื่อนสลับฝั่งเนี่ยมันก็จะโยนไปตามสลับฝั่งก็ได้นี่ใช่ไหมผมไม่มีแคลริสนะ ผมใช้ตัวคิงนะครับ ใช้ตัวซัลลี่ยุคหินนะครับใครมีอยู่ก็อย่าเพิ่งย่อยทิ้งนะซัลลี่ยุคหินนะครับนำมาใช้ประโยชน์ในโหมดนี้ได้ครับ โอเคเรียบร้อยก็ลองจัดทีมดูประมาณนี้นะคือหลักๆผมจะใช้เป็นตัวชนตัวป่วนนะครับตัว buff reset คือตัวป่วนใช้เยอะมากจริง นี่ตัวป่วนนี่คือแบบใช้เพียบเลยนะ 4-5 ตัวเลยทีเดียวนะ โอเควันนี้มาทดสอบเล่นให้ดูกันแล้วนะครับสำหรับโซนใหม่เปิดออกมานะครับ ก็ถือว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะ สำหรับคนที่พอจะมีตัวดีๆอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูในโซนถัดๆไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 31ถึง36นะครับ37ถึง42แล้วก็43ถึง48นะครับก็ดูแล้วเนี่ยนานๆทีจะเปิดอยู่เหมือนกันนะใครขาดตั๋วใครขาด ตัวของกบดำอัลตร้าก็มาเก็บกันในนี้แล้วกันนะวันนี้มาเล่นให้ดูกันประมาณนี้ครับด่าน1ถึงด่าน6ครับถือว่ายังค่อนข้างอยู่ในระดับที่ง่ายดายอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่มี Ranger ดีๆสักนิดหนึ่งนะครับถ้ามีตัวไม่ดีผมว่าก็ยังง่ายเพราะสังเกตเห็นเลยว่าป้อมเนี่ยเลือดยังไม่เยอะครับเล่นหย่อนเพื่อนอัดป้อมเนี่ยถือว่าผ่านสบายๆอยู่นะ ตัว buff ตีพื้นที่ตัว buff crit นะครับไปดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะว่าเทคนิคการเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ